สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Clash of Clans นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ <coughs> บ้านหลักนะครับ บ้านใหญ่ของผมนะครับศาลากลางเลเวล14 นะครับ ก็ช่วงนี้กำลังไล่อัพอุปกรณ์ต่างๆให้ตันนะครับ อุปกรณ์หลักๆ ก็ตันค่อนข้างจะหมดแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่ว่า สำคัญนะครับ คันศร X นะครับ หอคอยเพลิงนรกนะครับ แล้วก็ ปืนใหญ่อินทรีนะครับ เครื่องยิงหินนะครับ แล้วก็ ป้อมกันทางอากาศนะครับ ตอนนี้ก็จะกำลังจะ ไล่อัพอุปกรณ์เล็กๆ อีก ยิบย่อยนะครับ รู้สึกว่าจะ เหลืออีกเยอะพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้อมพ่อมดนะครับ แล้วก็หอคอยระเบิด นะครับ แล้วก็จะเป็น หอคอยธนูนะครับ แล้วก็ปืนใหญ่นะครับ แล้วก็ระเบิดเล็กๆน้อยๆนะครับ อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้เดี๋ยวถ้าช่างว่างนะครับ เราจะ ทิ้งช่างไว้1ตัวนะครับ เพื่ออัพกำแพงให้ตันนะครับ รอบหน้าท่านผู้ชมมาเนี่ยจะเห็น กำแพง ของบ้านใหญ่ผมนะครับ ตัน หมดนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ เพราะว่ามีกิจกรรมตัวนี้นะครับ นี่ครับ คือปล้นแล้วเราก็จะได้ทรัพยากรเพิ่มขึ้นนะครับ จาก ที่เราปล้นนะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวจะ ไล่อัพกำแพงนะครับ ทิ้งช่างไว้ตัวหนึ่งนะครับ รอบหน้าท่านผู้ชมมาเนี่ยกำแพง ของเรานะครับ จะเหลืองอลามนะครับ ตันที่ ศาลากลางเลเวล14เนี่ยกำแพงตันที่เลเวล15นะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองอลามสวยงามนะครับ รอบหน้าได้เจอกันแน่นะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมมาตี บ้าน 14 ของคนอื่นกันนะครับ โดยใช้สูตรนี้นะครับท่านผู้ชมนี่เราใช้ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้านะครับ เป็นตัวหลักของเรานะครับ ก็ มาดูกันว่าเราจะ ตีได้ 3 ดาวหรือเปล่านะครับ สูตรของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมดูคนอื่นเขาตีกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นได้ดีเท่าคนอื่นหรือเปล่านะครับ เขาก็ใช้สูตรประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นยักษ์ใหญ่ไฟฟ้า 4 ตัวนะครับ แม่มด 2 ตัวนะครับ แล้วก็โกเลมน้ำแข็ง 1 นะครับ ก็จะเอานักล่าค่าหัวไป 1 ตัวด้วยนะครับ แล้วก็ มังกรน้อยนะครับ <coughs> นางฟ้า 5 ตัวนะครับ แล้วก็ พ่อมด 2 นะครับ แล้วก็นำ บอลลูนไป 4 ตัวนะครับ แล้วก็ระเบิด <coughs> ซุปเปอร์ระเบิด 2 ตัวนะครับ แล้วก็ธนู 3 ตัวนะครับ เป็นเศษนะครับ เอาไว้ลอยๆตอนใกล้ๆจบนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็น้ำยาของเราก็จะเป็นน้ำยาบ้าคลั่ง 3 ขวดนะครับ น้ำยากระโดดกำแพง 1 นะครับ แล้วก็ น้ำยาแช่2น้ำยาพิษ1นะครับเดี๋ยวเราไปขอทหารแคนแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเอาละครับเราได้ทหารแคนมาแล้วนะครับสำหรับทหารแคนชุดนี้นะครับก็จะเป็นเยติ2ตัวนะครับ ขวาน1ตัวบาบาเลียน1ตัวนะครับน้ำยาแช่1นะครับน้ำยาเละน้ำยาบ้าคลั่ง1นะครับแล้วก็เป็นรถยิงลูกไฟนะครับก็ หลักๆสำหรับสูตรนี้นะครับก็จะตัดทางซ้ายขวาแล้วก็ให้ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าเข้าตรงกลางนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เราจะทำ3ดาว ได้หรือเปล่านะครับไป เอาละครับผมจะ ทำการโจมตีบ้านหลังนี้นะครับโดยการนำรถปาหินลงไปทางขวาง ของป้อมอินทรีนะครับ ก็ ใช้เมาส์นะครับเลื่อนยากหน่อยนะครับ <coughs> และอีกมุมหนึ่งนะครับผมก็จะใช้ ปูนะครับลงไป นะครับ พร้อมกับ นางฟ้านะครับทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใช้มังกรน้อยช่วยปูตัดทางด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นมี ทหารแคนหรือเปล่านะครับ รอดูแป๊บนึงครับ ผมก็จะปล่อยโกเลมน้ำแข็งลงไปตรงกลางนะครับ ยังไงนะครับ อ้าวมีทหารแคนด้วยครับเดี๋ยวผมใช้ยักษ์ใหญ่ไปช่วยหน่อยครับ ไม่รู้จะช่วยได้ปะอ้าว ยักษ์ใหญ่ก็อยู่ห่างเหลือเกินนะครับเอา แม่มดลงไป2ตัวนะครับแล้วก็ ต้องเอาน้ำยาพิษ รู้สึกว่าต้องเอาน้ำยาพิษไป แช่สักทีนะครับ รถปลายหินเราจะแตกหรือเปล่านะครับ อ้าวเก็บได้แล้วครับเสร็จแล้วเราก็เอายักษ์ใหญ่ไฟฟ้าลงไปให้หมดนะครับตรงกลางนะครับ ระเบิดเจาะกลางไม่ได้นะครับท่านผู้ชมดูสิ ไม่เป็นไรครับ โอ้ยักษ์ใหญ่เราไม่น่ารอดครับเอา คิงควีนลงไปครับตามไปครับ เจออาวุธหนักๆนะเลยเปิดกำแพงครับใช้คิงเปิดกำแพงครับ เสร็จแล้วก็เอาเจลงทางด้านมุมล่างเลยครับจากการเสาลาวา ทางฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ น้ำ <coughs> ยาแช่นะครับแช่ไปที่บ้านทีครับอ้าวแช่ไม่ติดครับเรียบร้อยครับกด skill ของปู่ แล้วก็น้ำยาเร่งลงไปครับ ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าตายเกลี้ยงเลยครับท่านผู้ชมรอบนี้ลงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเอาน้ำยากระโดดลงไปครับแล้วก็น้ำยาเร่งลงไปครับ แล้วก็น้ำยาแช่ไปทีครับที่สารวาครับกด skill ของ queen เลยครับ แล้วก็เร่ง เดี๋ยวดูจังหวะก่อนนะครับ เวลาใกล้จะหมดครับ ปล่อยธนูไปลอยช่วยลอยหน่อยครับ จะทันหรือเปล่านะครับยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าไม่เหลือเลยนะครับเร่งตรงนี้แล้วกันครับ ก่อนที่เวลาจะหมดนะครับ30 วินะครับ ดูว่าจะทันหรือเปล่าครับ โอ้โหนะครับเก็บ3ดาวไปได้อย่างฉิวเฉียดนะครับยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าตัวเอกของเราไม่เหลือเลยสักตัวเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูรอบ2นะครับท่านผู้ชม เอาละครับเรามาดูบ้านหลังนี้นะครับเราจะทำการโจมตีบ้านหลังนี้นะครับผมจะทำการลง รถ ยิงหินนะครับทางด้านมุมบนนะครับ ขวานะครับผมจะเล่นทางด้านขวามั่งครับรอบนี้แล้วก็เอาปูลงมานะครับ ตัดมุมนะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยนางฟ้านะครับ รอบที่แล้วตื่นเต้นไปหน่อยครับ สุดนี้ไม่ค่อยได้เล่นด้วยครับ อ้างไปเรื่อยครับเสร็จแล้วปล่อยเยติมานะครับ แล้วก็ปล่อย แม่มดช่วยเก็บขวาดหน่อยนะครับแล้วก็เอาระเบิดลงมาตรงกลางนะครับท่านผู้ชม นี่ครับแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วปล่อย บอลลูนนะครับ แล้วก็ ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าลงมาให้หมดเลยครับ แล้วก็ปล่อย ตามมาให้หมดครับ มีเท่าไหร่ปล่อยให้หมดครับ เข้ากลางมาเลยครับ กดน้ำยาเร่ง บ้าคลั่งลงไปนะครับ แล้วก็กดกระโดดกำแพงนะครับแล้วก็ <coughs> แช่ไปทีนะครับ แช่ไปที่สารวานะครับ แล้วก็กด skill king นะครับปูของเรา skill อัตโนมัตินะครับใกล้ตายนะครับแต่ยังไม่ตายนะครับกด skill ของ queen เลยครับ <coughs> เสร็จแล้วกดเร่งครับเร่งหน่อยครับ แล้วก็ แช่ไปทีครับที่ป้อมเอ็กโบนะครับเดี๋ยวยิงนางฟ้าเรานางฟ้าตายไปแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ queen เรามาแล้วครับ king เราออกมาด้านนอกนะครับ พร้อมกับยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าอีก2ตัวนะครับรอบนี้เหลือ2ตัวนะครับ ปล่อย ธนูช่วยเก็บขวาดหน่อยครับ จะหมดหรือเปล่านะครับเวลาก็ฉิวเฉียดเหมือนเดิมนะครับ นางฟ้ายังเหลือ2ตัวนะครับ ปูเรายังไม่ตายนะครับท่านผู้ชม รอบนี้เหลือยักษ์ใหญ่ไฟฟ้า2ตัวเลยนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ เก็บ3ดาวไปได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าที่เอามาฝากท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาไป หาปล้นอัพกำแพงนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ